โอเค
ประมาณนี้
กำลังอัดที่ห้องเผาไหม้ประมาณนี้สองร้อย สิบได้ โอเคลูกห้าสิบมิลครับ โอเคนะครับ นี่เป็นห้าสิบ ห้าสิบมิลนะ นี่ครับก็จะแทงแยง port ใหม่นะครับ แคม หนึ่งตัว อันนี้ลูก standard วัดให้ดูคร่าวๆ นี่ สี่สิบเจ็ดมิล ตัวนี้ขยับเป็นไซส์ห้าสิบมิลนะ ครับ ช่างกำลังจะประกอบลูก เข้ากับเสื้อนะครับผม ก็การประกอบลูกแบบนี้ก็แล้วแต่ใครจะประกอบนะครับบางคนบอกประกอบเอาเสื้อเข้าก่อนเอ้ยใส่ลูกใส่ก้านก่อนแล้วค่อยประกอบเสื้อทีหลัง แต่ผมถนัดเป็นแบบเอาลูกเข้ากับเสื้อก่อนครับ จะประกอบง่ายกว่า นี่นะครับ หนึ่งร้อยสิบ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าถ้า oversize ถึงลูกห้าสามก็น่าจะได้นะครับเพราะว่า ตัวแข้ง แข้งนี่กว้างเอาเรื่องเหมือนกันครับ โอ้ดูครับนี่คือปอกปอกนอกนี่สามารถโตได้ถึง ห้าสิบ ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดเลยครับ ยังเหลือๆครับ แต่ต้องเป็นต้องเสื้อต้องเป็นเสื้อตีปอกนะครับ เพราะปอกเดิมปอกเดิมของเสื้อ standard นี่รู้สึกจะเดี๋ยวนะขอดูปอก standard ปอก standard นี่โตอยู่แค่ ห้าสิบสองครับ ปอก standard นี่โตอยู่ห้าสิบสองครับ ห้าสิบสองมิล โอเค โอเค หาละ เอา เกน สวยสวยสวย บูท
บ่เปลี่ยนเดะ
ได้ไหมเออ ก็โอเค mark ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นจุด mark ที่เฟืองโซลารินกับ mark ที่ฝา ส่วน mark ที่เครื่อง mark ที่เครื่องจะเปลี่ยนนะครับ mark ที่เครื่องจะอยู่ แข้ง แข้งด้านนอกตรงตรงนี้นะครับ ใช่ปะ นี่จะอยู่ตรงนี้ อ่า แล้วก็ตัว mark ที่ล้อแม่เหล็กก็จะอยู่ เห็นไหมเอ่ย นี่จะอยู่ตรงนี้ ก็จะตรงจุดนี้ จุดนี้นะครับ นี่กับ mark นี่ โอเค เสาเสื้อ เสาเสื้อน็อตน็อตขันฝารู้สึกจะเบอร์จะเบอร์สิบจะเบอร์เล็กลงนะครับ เล็กลงเท่ากับ เท่ากับเท่ากับน่าจะเท่ากับเวฟร้อย เวฟร้อยนะครับ เบอร์สิบเล็กมากเลย ของเดิมร้อยสิบตัวเก่านี่จะเป็น เบอร์สิบสอง ส่วนนี้เป็นเบอร์สิบ สปริง สปริงวาล์วของตัวร้อยสิบตัวสองพันยี่สิบเอ็ดตัวนี้จะ จะตัวสปริงรู้สึกจะจะขดเล็กนะครับขดเล็กกว่าร้อยสิบตัวเก่านะครับ ก็เราก็ลงปอนเนี่ย เพื่อความชัวร์ครับ ขันลงปอนพอดีไม่แน่นไปไม่ไม่น้อยไปนะครับ ตามน็อตนะครับน็อตเบอร์สิบ อ่ะโอเค เราต่อครับต่อนี่กำลังลงปอนครับ
กลับมาอยู่เนี่ย
จริง ไม่อยู่โอ้ยอยู่ละโอเคเออ มันปอนเราลงหนักเยอะเกินไม่ได้ โอเค น่าจะได้ไหม
เคจับยัง
กดให้หน่อยครับ โอเค โอเค ย้ำอีกนะครับปอน ก็มีปอนก็ทำงานง่ายครับไม่ได้สุ่มสี่สุ่มห้าขันไปมั่วๆน็อตขาดมาก็ยุ่งอีก ก็เครื่องชุดนี้ก็จะเป็นลูกห้าสิบมิลแคมลูกเดิมนะครับตามที่สเปคลูกค้าเขาให้ทำ แล้วก็จะจูนน้ำมัน อี ยี่สิบ ลิ้นเร่งก็ยังไม่ได้คว้านนะครับ สปริงวาล์วก็ยังไม่ได้ทำคลัตช์ก็เดิมลูกค้าให้เซ็ตแค่ชุดบนก่อนนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวรอ run-in แป๊บเดี๋ยวจูนครับ นี่ก็จะเป็นท่อหมกท่อผ่าหมกนะครับ กล่องไม่ได้ถอดนะครับ กล่องเป็นตลับเกม
เค
เจ็ดเจ็ดเจ็ดกำลังอัดหน้าห้องเผาไหม้นะครับ ครับ โอเค
ประมาณนี้
กำลังอัดที่ห้องเผาไหม้ประมาณนี้สองร้อย สิบได้ โอเคลูกห้าสิบมิลครับ อุดท่อให้หน่อย เครื่องเงียบนะครับ เอาละ แน่นแล้วนี่ครับ
แน่นแล้วนี่
ออกยังบ่แน่นครับ โอ้คันคันคันยื้อไว้ซื้อครับ